ที่จังหวัดนครพนมค่ะกับบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะที่เพิ่นบอกว่าจังหวัดนี้คึกคักหลายทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่างตื่นโตในการเลือกตั้งเทื่อนี้เป็นอย่างหลาย ทางมหาวิทยาลัยนครพนมเองก็เดินหน้าในการจัดกิจกรรม เตรียมเวทีเรียนรู้ประชาธิปไตย เป็นการเปิดพื้นที่ให้พรรคการเมือง ได้นำเสนอวิสัยทัศน์ต่างๆ ซึ่งจะเป็นจังไดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
บรรยากาศที่จังหวัดนครพนมครับมาดูการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดนครพนม โดยทางมหาวิทยาลัยนครพนมเองครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปุณณธี เจียวิริยบุญญานะครับท่านเป็นคณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องบาส
วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดนครพนม
ยินดีค่ะ
ได้ยินว่าทางมหาวิทยาลัยนครพนมเองจะมีการจัดกิจกรรมในการสร้างความเข้าใจในการเลือกตั้งในครั้งนี้ขึ้น
ค่ะ
ที่มาของการจัดกิจกรรมนี้คืออะไรครับท่านครับ
ที่มาที่ไปนะคะก็เนื่องจากเกิดจากท่านอธิการบดีนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์นะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการปลูกจิตสำนึกทำให้นักศึกษา รู้จักสิทธิหน้าที่ของความเป็นพลเมืองผ่านการเลือกตั้งค่ะท่านก็เลยอยากให้คณะศิลปศาสตร์ซึ่งก็มีสาขาวิชาทางด้านรัฐศาสตร์นะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
นะครับและคราวนี้ถ้าพูดถึงในพื้นที่จังหวัดนครพนมความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โอ้ทุกคนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาเนี่ยทุกคนตื่นตัวมากๆเลยนะคะกกต.จังหวัดเองก็มีแคมเปญรณรงค์การหาเสียงอยู่ทั่วเมืองเต็มไปหมดเลยนะคะทุกหัวมุมถนนขับรถไปเนี่ยเราจะเห็นการหาเสียงของทุกพรรคการเมืองค่อนข้างเป็นไปอย่างตื่นตัวนะคะแล้วก็ดูมีพลวัตค่ะ
ครับ ครับแล้วคราวนี้กิจกรรมที่เราว่ามาภายในงานกิจกรรมคือกิจกรรมอะไรบ้างครับรูปแบบของการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ก็วันที่ 28 เดือน มกราคมนะคะซึ่งดิฉันเลือกตรงกับวันพุธในช่วงบ่ายนะคะพุธบ่ายคือคาบกิจกรรมของนักศึกษาเราจะจัดเวทีสาธารณะว่าด้วยนโยบายของพรรคการเมืองเพื่อพลิกโฉมการพัฒนาจังหวัดนครพนมค่ะเราได้เชิญทุกพรรคการเมืองได้ส่งตัวแทนมาซึ่งเป็นตัวแทนของผู้สมัครจากเขตที่เขาคัดสรรมานะคะเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองได้มานำเสนอแนววิชั่นนโยบายการพัฒนาจังหวัดนครพนมค่ะโดยที่เราต้องอาศัยการมีส่วนร่วม ของนักศึกษานะคะเราเชิญตัวแทนของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์และทุกคณะ วิทยาลัยของม.นครพนมนะคะได้เข้ามาร่วมรับฟังนโยบายหาเสียงเลือกตั้งและทำให้นักศึกษา ได้มีโอกาสถามคำถามตั้งคำถามว่าอนาคตที่เขาอยากเห็นอนาคตที่เขาอยากให้เป็นนั้นเนี่ย พรรคการเมืองพรรคใดที่จะตอบโจทย์เขา
ครับจากมุมมองของผู้จัดงานไปแล้วนะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับตัวแทนของมหาวิทยาลัยนครพนมเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับในตัวแทนของคนรุ่นใหม่นักศึกษาของเราในการเลือกตั้งในครั้งนี้การตื่นตัวของตัวน้องเองเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมมีความตื่นตัวอย่างมากครับ เพราะว่าปลายปากกาของเราสามารถพัฒนาอนาคตของเราได้มากครับ และผมเห็นในฐานะนักศึกษาและหมู่นักศึกษานะครับในปัจจุบันผมมองว่า อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศเราในครั้งนี้และ
อืม
ทางการเมืองด้วยครับใช่ครับ
ครับและคราวนี้คือในมุมนักศึกษาคนรุ่นใหม่อยากจะเห็นอะไรกับคนที่เราเลือกในครั้งนี้คุณสมบัติอะไรที่จะเหมาะสมในการมาเป็นสสในการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดเราบ้างครับ
ผมอยากเห็นการพัฒนาในด้านคมนาคมการขนส่งครับเพราะว่า
อืม
จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากครับในปัจจุบัน
อืม
ที่ผ่านมาผมเห็น การคมนาคมขนส่งเป็นจุดด้อยสำหรับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางค่าขนส่งเป็นค่าที่แพงมากครับ
อืม
ในจังหวัดนครพนมครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดได้ดีครับแต่จุดที่สำคัญที่ด้อยคือการขนส่งครับที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากครับใช่ครับ
อืม อืมอืม
สุดท้ายอยากให้เราฝากเชิญชวนหน่อยในเรื่องของใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้ถ้าเข้ามาร่วมงานกับเราในวันที่28นี้เราจะได้เข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น
อืม
อ๋อครับฝากด้วยนะครับงานที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนและประชาชนทุกคนครับเข้าส่วนร่วมมีกิจกรรมในครั้งนี้ได้ครับจะได้เห็น นโยบายใหม่ๆจากทุกพรรคการเมืองครับ
กลับมาฝั่งของอาจารย์บ้างไฮไลท์สำคัญของการจัดงานที่น้องได้เชิญชวนไปเมื่อสักครู่คนที่มาร่วมงานไฮไลท์สำคัญที่เราจะได้พบคืออะไรครับ
ดิฉันคิดว่าไฮไลท์สำคัญของงานวันนั้นนะคะจะเป็นโอกาสเดียวซึ่งนานๆทีเราจะได้มีโอกาสจัดงานที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาบุคลากรทั้งสายวิชาการสายสนับสนุนรวมถึงภาคเอกชนซึ่งเราก็ได้เชิญหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมแล้วก็ทุกภาคส่วนได้มารวมตัวกันและรอฟังนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองนั่นคือโอกาสอันดีที่ตัวแทนของพรรคการเมืองจะได้
อืม
feedback พูดคุยแลกเปลี่ยน exchange ไอเดียกัน exchange แนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครพนมให้ดีขึ้นให้ไปไกลกว่านี้เป็นแบบใดบ้างและเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้มีโอกาสเลือกและตัดสินใจอันนี้คือไฮไลท์นะคะโดยที่เราเน้นการนำเสนอการแลกเปลี่ยนการพูดคุยเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
ครับนี่แหละครับถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้อยากให้อาจารย์ฝากเวลาสถานที่ถ้าใครอยากจะมารับโอกาสนี้ด้วยกันนะครับ
ค่ะวันที่ 28 มกราคมนะคะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะคะณหอประชุมวชิระบพิตรนะคะซึ่งเป็นหอประชุมที่จุ แขกผู้เข้าร่วมได้กว่า 3,000 คน ซึ่งวันนั้นเราคิดว่าน่าจะมีบุคคลภายในและภายนอกเข้ามารับฟังการนำเสนอนโยบายของพรรคการเมืองกว่า 700 คนค่ะ
กว่า 700 คนเลยนะครับก็ฝากเชิญชวนกันแล้วกันนะครับให้เข้ามาร่วมงานนะครับเพื่อรับโอกาสที่ท่านอาจารย์ได้พูดไปเป็นโอกาสดีๆทั้งนั้นนะครับนี่แหละครับคือการตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับโดยทางมหาวิทยาลัยนครพนมเองก็ได้มีการเดินหน้าในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เลือกตัวแทนเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองในพื้นที่จังหวัดนครพนมให้ก้าวหน้าไปกว่านี้ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่